ช่องนานาสาระบันเทิงสวัสดีค่ะ คนคุ้นเคย แมนยูไนเต็ดล็อกเป้าหวังกระชากหนึ่งแข้งอาเจ็กซัมเมอร์หน้า เอริกเทนฮากกุนซือชาวดัชของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกต้องการคว้าตัวโมฮัมเหม็ด คูดุส มิดฟิลด์ทีมชาติกาน่าของอาเจ็กอัมสเตอร์ดัมในเอริซี่ลีกฮอลแลนด์ไปเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ ตามรายงานเมื่อวันที่ สอง มีนาคมที่ผ่านมา เทนฮากกับคูดุส เคยร่วมงานกันที่อาแจ็กมาแล้ว ซึ่งทำให้พวกเขาทั้งคู่คุ้นเคยกันเป็นอย่างดี โดยนายใหญ่แมนยูไนเต็ดมองว่าลูกน้องเก่ามีฝีเท้า และศักยภาพมากพอสำหรับการย้ายมาเล่นในลีกสูงสุด เมืองผู้ดีได้อย่างไม่มีปัญหา ตามรายงานข่าวระบุว่าแมนยูไนเต็ดได้ส่งตัวแทนไปเจรจารายละเอียดในเบื้องต้นกับคูดูสแล้วด้วย ซึ่งดาวเตะวัย ยี่สิบสอง ปี ก็กระตือรือร้นที่จะย้ายจากอาเจกไปเล่นในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดหลังจากฤดูกาลจบลง ในฤดูกาลนี้คูดูสระเบิดฟอร์มที่สุดยอดให้กับอาแจก หลังซัดไปถึง สิบหก ประตู จาก สามสิบเอ็ด เกม รวมทุกรายการ และเป็นหัวใจสำคัญในแดนกลางของทีมอย่างแท้จริง กองกลางทัพดาวดำยังคงมีสัญญากับอาแจกยาวจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า โดยถูกตั้งค่าตัวไว้ราวๆ สามสิบ ล้านปอนด์ ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ